หยุดฟังทางนี้ ถ้าคุณไม่อยากตกเป็นเหยื่อขบวนการนรกสยายปีกตะเข็บชายแดน 28 HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ นาทีนี้ชายแดนตะวันออกกำลังเดือด กองกำลังบูรพาเปิดปฏิบัติการล่าไม่หยุด สั่งชุดเฉพาะกิจอรัญประเทศ ผนึกกำลังทหารพราน ปูพรมกวาดล้างพวกลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย ล่าสุดรวบตัวคาด่านธรรมชาติถึง 20 ชีวิต เรื่องนี้ไม่ธรรมดา เพราะเบื้องหลังคือคราบน้ำตาจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์และเว็บพนันเถื่อนที่หลอกคนไทยไปลงนรกฝั่งปอยเปต ใครไม่อยากพลาดกลโกงและสถานการณ์ล่าสุด กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เดี๋ยวนี้ แล้วมาฟังคำตอบพร้อมกัน เหตุเกิดสดๆ ร้อนๆ เมื่อวันที่ 18 มกราคม 2569 ที่ผ่านมาครับ ท่านผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาสั่งย้ำชัด ชายแดนต้องเป็นเขตปลอดอาชญากรรม ชุดเฉพาะกิจอรัญประเทศ ร่วมกับกองร้อยทหารพรานที่ 1201 1204 และ 1206 จัดกำลังพลแบบ Full Option ลาดตระเวนกัดไม่ปล่อยตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา จนกระทั่งไปเจอแจ็คพอตที่บ้านเนินสมบูรณ์ บ้านดงงู และพื้นที่ย่านตลาดโรงเกลือ จับกุมคนไทยได้ทั้งหมด 20 คน เป็นชาย 13 คน และหญิงอีก 7 คน สภาพแต่ละคนคือหนีตายข้ามช่องทางธรรมชาติกลับมาแบบไม่คิดชีวิต ไร้ผู้นำพา ไร้คนเหลียวแล และนี่คือประเด็นสำคัญที่ทุกคนต้องฟังให้ดีครับ จากการซักถามเข้มข้น พวกเขาเผยความจริงสุดช็อก ส่วนใหญ่ถูกล่อลวงผ่านโลกโซเชียล บอกจะพาไปทำงานสบาย รายได้ดีที่กรุงปอยเปต แต่พอไปถึงกลับถูกบังคับให้ทำเว็บพนันออนไลน์ เป็นคอลเซ็นเตอร์หลอกคนไทยด้วยกันเอง ใครทำไม่ได้ถูกกักขัง ถูกเลิกจ้าง จนต้องจ่ายเงิน 2,000 ถึง 10,000 บาท จ้างชาวกัมพูชาให้พาหลบหนีกลับบ้านเกิด เพราะเกรงอันตรายถึงชีวิต ท่านผู้ชมครับ เคสนี้มันสะท้อนอะไร มันสะท้อนว่าภัยออนไลน์มันอยู่ใกล้ตัวเราแค่เอื้อม ทหารพรานของเราทำงานหนักตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อสกัดกั้นไม่ให้คนผิดเข้ามา และไม่ให้คนไทยออกไปตาย ล่าสุดคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองน้ำใส และสถานีตำรวจภูธรคลองลึกเรียบร้อยแล้ว ผมถามจริงๆ เถอะครับ คุณคิดว่าค่าจ้างผู้นำพาหลักหมื่น กับชีวิตที่ต้องไปเสี่ยงในแดนนรกมันคุ้มกันไหม แล้วใครเคยเจอโฆษณาชวนเชื่อทำงานต่างประเทศแปลกๆ บ้าง คอมเมนต์บอกผมหน่อย ใครคิดว่าทหารไทยทำดีแล้ว พิมพ์ให้กำลังใจทหารไทยลงมาในคอมเมนต์เลยครับ ยอดไลค์ยอดแชร์ของคุณคือกำลังใจให้คนทำงานชายแดน อย่าลืมติดตามพวกเราในทุกช่องทางนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวทหารสุดเข้มข้นแบบนี้ 28 HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ